สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ที่หน้างานนะคะโอ้ย อากาศดีค่ะ ตอนนี้กำลังตั้งเวทีนะคะทุกคน เอา ทีมของ OT ของเราก็มาแล้วนะคะเอามาแม่มาถ่าย
เอามาแบบมาถ่าย
รูปใครจะถ่าย
อ๋อถ่ายให้ไหม
อันนี้ไลฟ์อันนี้ไลฟ์
อ๋ออันนี้ไลน์อันนี้ไลน์
สดไลฟ์สดไลฟ์สดใช่ใช่ใช่ ไม่พี่จะถ่ายไหม
ใช่ใช่ใช่
มา ทุกคนมาหน้างาน กระซัมมาส้มฟรีเนี่ยละบัตรการกุศล40 บาททำบุญ พี่น้อง
เอาบัตร40 บาท
40 บาท
ฮะ บัตร40
ใช่อันนี้คือให้โรงเรียนหมดเลย
บัตร40 บาท อ๋อเลิศมากบัตร 40 บาท
เพื่อของโรงเรียนคือแพ้ออก แพ้กับบริเอาอย่างแพ้เอามาล่ำมาลงให้เพิ่นซื่อๆแบบเขาก็ขายบัตรออนไลน์แบบจ่ายค่าตัวลูกน้อง
บัตร40 บาทคือเลิศมาก
ไม่ได้ถือว่าทำบุญใช่40 บาทเป็นการกุศลนะคะ40 บาทเพื่อการกุศล
เอาพ่อแม่พี่น้องฟังมาเลย
น้ำท่วมอาคารเด็กหน่อยอนุบาล
อ๋อ
ฝน
แต่ครูที่นี่
ตกมาแห้งๆแม่เด็กหน่อยนอนอยู่เปียกแม่มันไหลเขาแบบมันใช่เขาทำ
แบบต้อนรับดีมาก มาแต่หมู่บ้านนี่หมู่บ้านเพิ่นก็เลยไปบอกว่าขอเต็นท์ขอเก้าอี้ขอหยังเพิ่นก็เลยหามาให้นี่ล่ะ
นั่นว่า
รับที่อยู่แย่งเมื่อกี้แบบเพิ่นก็ย่างว่ามึง
ดีดี
เดี๋ยวไป
ผู้เพิ่นอยากไปขออันแห้งสนับสนุนประมาณ10,000นี่ล่ะแค่ก็เลยว่าอุ๊ย ถ้าสั้นนั้นมาเปิดวงอยู่นี่พี่ว่าจะไป ปิดอยู่บุรีรัมย์ แล้วพ่อนักร้องอ่ะแกเสียไงแพรก็เลยยังไม่อยาก ถ้านั้นก็เว้นไปก่อนแกเพิ่งเสียอะไรอย่างเงี้ย
ที่
ผู้เมือง ก็เลยพอดีก็เลยกำลังว่าสิพากันสรุปหมองลงปิดวงพอดีคุณครูก็เลยไปของงบประมาณอันเฮ็ดอันคู่กันน้ำคู่กันน้ำประมาณ10,000นี่แหละถ้าก็อุ้ยก็สั่นกะ
ค่ะ มานี่แล้วก็โอ้ยน่ารักมาก
มันก็เก็บบัตรการกุศล 40 บาท
บัตร40 บาทกัน เลิศมาก
หน้างาน
แต่ว่าไปเข้าไปได้คุณส้มแท้หรือถ้าจะว่าสิมาหลายอยู่
จ้าไป
เดี๋ยว ถ่ายไปไหนคะ
เอาไป ฝากถือกล้องให้หน่อยค่ะใคร ฝากถือกล้องไลฟ์สดให้หน่อยโอเค โอเคค่ะ
อันนี้เดี๋ยวบอกเลยค่ะเพราะว่าถึงหนาท่านได้แล้ว นี่ ครับ จึ้งมาก
ปุ๋ยมรกตดาวรุ่งอรุณนะคะนี่เลยค่ะเป็นปุ๋ยคู่ชาวเกษตรกรชาวไทยเฮาที่เป็นใส่หลายที่สุดเลยก็คือปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณ
นี่ โอเค
วันนี้จัดบูธหน้างานด้วยนะคะ
อ๋อเสื้อดิ อันนี้มีแจกไหมนี่ไง
ฮะ
นี
อ๋อ่ มีแจกเสื้อ
เสื้อปุ๋ยมีแล้วนะ
มีของแจกด้วยนี่ไงมีเสื้อแจกด้วยเสื้อแบบของเสื้อแจกนี่ไง
มีของแจกด้วยนะ เลิศ
นี่ไงแต่ว่าอันนี้เอาเป็นว่าต้องระวังไม่ถึงหลายเลยเดี๋ยวช่วง
ไม่เล่นเป็น ไม่เป็น
ใครที่เข้ามาใครที่มาถึงหน้างานเดี๋ยวมีแจก
มาในเขาโทรไปหาตัวรู้ตัวโทรหาเขา มึงเอ้ยโอเค
นี่นะ
คนดูเยอะไหม โอ้แป๊บเดียว2,000แล้วเหรอ
แล้ว
2,000 แล้ว
พี่น้อง
คนดูเยอะมาก
มีของแจกของแถมพร้อมเด้อนี่เด้อผู้ใดมาตะเว้นเราเริ่มจากกิจกรรม สองทุ่มครึ่ง เนาะก็ standby สองทุ่มนะคะทุกคนมาก่อนมาประมาณ สองทุ่ม เขาจะมีกิจกรรมของแจกของแถมมากมายเลยพร้อมกับเครื่องดื่ม OT 10 บาทท้าให้ลองอร่อยจริงนี่เลยค่ะ
แม่ถ่ายรูปแม่
สวัสดีค่ะ
ว่าเห็นดอก
อ๋อแม่ว่าอันนี้ว่าป้าใช่
ค่ะได้ที่ไหนคะแม่นะ
ฝนอยู่บ้านโต ทั้งเป่าระวังฝนทั้งเป่าระวังปืน
แห้งยานฝนตกเนาะอัน ใช่อยู่ โอเค แม่มาขอจะม่วงค่ะ
แม่มาหอด4 โมง แต่ว่ามื้อน่ะแม่มากูซุ่มเข้าว่ากูซุ่มนั่นฝนบ่ตกจักอาทิตย์ อันนี้กลางตั้งแต่สีแล้วเรียบร้อย
ตกบัดนี้
ปฐมมา
เอาสิไปเรียนบ่ละบัด
เพียงพี่
อ๋อ ไม่ได้เรียนเลย
บ่ได้เรียนเลย
ประถมบ่ค่ะ
ปฐมอยู่โอ้ยแนว
ฝนมันตกแล้วช่วงนี้
ตกกระตกผูก นี่เด้เห็นบ่พอแล้วพ่อขา
อันแม่แรงหลายอยู่พ่อ เพราะปกติถ้าหนูแหกฝนหนูสิแหกเบิดปีเด้
พ่อ
แต่ว่าปีเนี่ย เปิดว่องหนูบ่แหก หนูบ่แหกฝนก็เลยว่าคันบ่แหกปิดก็สิบ่แหกดอกมั้งซั่นดอก ให้กำลังใจเจ้าของไว้ก่อนนะวะ
ก็สิว่าอย่าให้โตขอมือถือ
อ่า
ถ่ายให้เราด้วยหน่อยค่ะเดี๋ยวถ้าจะไปที่ไม่ถูก เป็นที่ด้วยนะนี่คุณแม่
นี่บัตรกลุ่มปิด บัตรกลุ่มปิดเท่าไหร่คะ
บัตรกลุ่มปิดแล้ว49 บาท
บัตรกลุ่มปิด149 บาทนะคะ FC พอไปพี่น้อง
ชมสองวงนะสองวงนะ มีวงน้องใหม่ด้วยฝาก โอทีกับปุ๋ยรุ่งอรุณ เผื่อแบบว่า
สนใจ
สนใจสนับสนุนนะคะ
1 2 1 2 4ค่ะได้ไหม
อะไรนะ
เด็กๆไปไหนแล้วเด็กๆเล่น
เห็นไปเล่นเด้งดึงเด้งดึงเลยนะ
เดี๋ยว เก็บเร็วๆปลอดโปร่งวันนี้ปลอดโปร่งนะคะ ไปนี่
หมวกให้หน่อยดิ
อันนี้มา
เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆพาไปดูเด็กๆเล่น
ไม่เห็นเด็กๆเลย เสียเกียวเสียเกียวเห็นเสียเกียว
ยังไปเบิ่งดู
ไม่เห็นเสียเกียว
เล่นเด้งดึงอยู่พุ่นน่ะ
แต่ก็เป็นสาวขึ้นนะเป็นสาวแล้ว
เอาเป็นตัวเกี่ยวกับเอาเป็นนะ นี่ <laughs> ได้ค่ะได้ อะไรพอ ฮัลโหล ให้ลงในเต็นซีให้ลงข้างหน้าบูธ โอที่โซอันปุ๋ยน่ะ3ลงให้ลูกค้า3อยู่ข้างหน้าอยู่บูธอันบูธสินค้าน่ะ แต่ว่าทางหลังอ่ะ4แมน แมนแมน ให้กินมัมๆเลยลูก
อย่างเมื่อแล้ว
ลักษณะเมื่อสันเฮาเมื่อก่อนปะ เมื่อก่อนขั้นนี้ก็อยู่ก่อนที่ละนี่ เล็กหน่อย สวยไม่เบาเขาว่า ถูกหวยมากกว่า บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
มันร้อน ค่อยมาใหม่ตอนเย็นไหนมันแดดร้อนกันจะมา แดดร้อนกันจะมาไหม
เดี๋ยว5 โมงค่อยมาลูกปะ ปะเมื่อก่อนปะมันแดดลูกปะ
ร้อนมากเลยค่ะ
กลับไปกินข้าวกินนมก่อนปะเดี๋ยวมาใหม่ลูก โอ้ย
มันร้อนนะ ตอนเย็นก็มีตอนเย็นเราค่อยมา
เห็นเจ้านาแดงเบ้อล่ะ ทาเอาเด้อสันเจ้า บ่นี่ให้เจ๊หญิงทาเอานี่ ป้าเฮา อาจารย์ จะทาเอาอยู่บ่หรือเมื่อข่อย ก็สิเมื่อพร้อมนี่บ่ บ่มาติล่ะไปเลย อันนี้ ของเล่นนะคะ เจ๊หญิงจะถาเอาเด็กหน่อยเด้อมันบ่เมื่อ โตเกียวอยากนอนแห้งแหละพี่น้อง บัตรการกุศล40 บาทนะคะ
ย่าไปนั่นเขาไปพุ่นยังไม่ได้ต่อยอยู่ใส่ไม่ได้ต่อยว่ามาเอา
สวัสดีจ้า
โอ้ยหลานพี่เอาเจ้ากันน่ะ
ไปขายอยู่ฝุ่นให้แน่นั่นเขากำลังซ่อมแม่น
อยู่หมองพุ่นบ่ลูก
จ้าอยู่คาเฟ่น่ะ
ไปพุ่นล่ะ
เออมา
จ้าจ้า
แม่ค่ะกำลังตั้งของ พี่น้องขอสิเมื่อแต่งหน้า ไปนัดสร้างแต่งหน้า4 โมงแรง โอ้เหนียว ร้อนร้อนร้อน
นี่ไงง่วงเหรอลูก
ฉันมันเพิ่นงามเนาะ
แป๊บนึงค่ะ รู้แล้วแป๊บนึงไงเราสอง ไปนอนสัก2 ชั่วโมงก่อนนะลูกนะ
เกียวไปนอนก่อนนะคะ
ครับผม ไปหลับป้าเพิ่นไปแล้วห้อง ไหนป้าน่ะ
อามามามครับ
ไหน ขอบคุณค่ะแมนก่อนครับ เอ้ยสไปเดอร์แมนง่วง อะไรถูหน้าผาก
มึงกันนะลูกขี้ดังมึง
อันยุ่งแล้วไม่อย่างนี้สอง
ยุ่งตัวนั่นอยู่หน้าผาก
มันอยู่ปากไม่เอาไม่ใช้เท้าครับ
ขี้ดังอ่ะนอน เว้ยก่อนทอแข้งนี่ เว้ย
สร้างให้แม่บ้างกัน
ใครตดใส่แม่
ประจำเลย
ตดเกตนะ
ตดประจำ
หัวได้ป่ะเนี่ยหัวขวน
แม่
ตดแล้วหัวขวนเจ้าของ
ไอ้ยิงก็ดีแต่ว่า
นี่ยังไง
อันซื้อรถได้เงินเขาเลย
เอากับพันต่อซื่อๆนะ
อ๋อ
โอ้ย ร้อนร้อนร้อนอย่าว่าตกเด้อฝนบ่ตกตรงนั้น
ว่าตัวเดี๋ยวมันเอาซื้อหันลงเม็ดกับ
น่าจะตกอยู่ทางอื่น อันนี้มาแล้ว
มาหรอปะ
มาแล้วร่างงานยังไง
ลายมาแล้ว
เอาถ่าเขาซะก่อนจ้ะ
เอาเอิงมาสุดในไส้เบื่อหรอปะที
ก็พี่อุ้ยแม่ปุ้งอยากไปพะนะฝากขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คือแพ้เอามาซอยเอาวงมาซอยโรงเรียน ขายบัตรออนไลน์
เออ เพราะอันนั้นสัตว์ไปอันส่วนอันใส่กับคนนี้ตัดเลย
ขายบัตรออนไลน์
เอาแม่นบอก
คนนี้ตัด
สวยเออ
นี่แหละพี่น้องค่าวงค่าอย่างทีมงานนี่แหละแต่ว่าหน้างานนี่ก็ให้โรงเรียนเก็บเอาเลยบัตรละ40
เหนื่อยไหม
บาท บัตรการกุศล 40บาทซ้ำมาเบิ่งฟรีละจ้าพี่น้อง
มาค่ะขึ้นมาค่ะ
ป้า
ก็เหมือนกับดูฟรีเพ้ราะว่าบัตร40
แล ว
บาทเท่านั้นนะคะหน้างานบัตร40 บาท นี่บัตร40 บาทเท่านั้นเลย
ขนม แต่ลิ้น และ
กินประกันให้
คอนเสิร์ตปิด
หมามี
ได้ค่ะ
ฤดูกาล
สวยไหมมุงมิง นั่นนะจะมุง
แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้ก็มี 2 วง
มิงมิง มิงมิง
มีวง SP Band ด้วยนะคะ
มิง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  เสียงว่างแล
เอาค่ะพี่ถึงก่อน
้วแล้วลูก ดาบี
รับอยู่ดอกนี่ฮอดเฮือนนี่
แม่ นอนนะโอเคไหม แอนกินแฟแอนได้ไหม เอาแฟแอนได้ไหม เอา
ป้ากินแกไหมดิ
รถห้องป่ะนี่
แฟแอนนะ
เอานะ
ไม่เออไปใส่
อืม นี่นั่นไม่หนี
เจอไว้แล้วอ่ะ
จิ้มไหลห้าตัว
เห็นบอก
คนนี้ไปละ
จนเริ่มเลยละไม่รู้จะขั้น
ทำไมชอบ โรงเรียนพี่สวยไหม
โอ้เดินหนีดีอยู่กัน
โรงเรียนพี่สวยไหมมาสั่นได้ปะ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวแชมป์ก็มี
โอ้ยกินเตี๋ยวนะตอนเย็นกินเตี๋ยวแชมป์ดีกว่า
โอ้ยจะไม่มีตัวกิน
โอ้โห จะเอาแคมโมขึ้นตัวจีนด้วย ตัวละก้อน แคบแอนเหรอ แคบแอนแฟแอน
แคปแอนบอก
แคบแอนแฟแอน
อ๋อแคปแอนแฟแอน
แอนแอน
sorry
เนี่ยต่างกอง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเบิ่งสันเบิ่งจังสันซะก่อน นะครับรถอยู่ ใกล้ฮอดแล้ว
แม่พี่จะกลับ ฮะ
คนหล่อง่วงนอนครับ คนหล่อง่วงนอน
ลูก หัวเหม็ง มึงตอนหัวเหม็งบ่ลูก
ไม่มีแฟน
ทำแอน
ไอพี่จะกลับบ้านไหมล่ะ
นอน ใช่
อ่ะกลับบ้านไหน วันเมื่อคืน ฮะเมื่อคืน
เมื่อคืน
นี่ยังกับมืออื่น
พรุ่งนี้เห็นตัวหลวง
กลับบ้านวันไหนมื้ออื่น
พี่ตาถามมาพี่ไอติมกลับบ้านวันไหนเมื่ออื่น
มื้ออื่นคือกัน แล้วก็มื้ออื่นคือกัน
เมื่ออื่นนะคะ
นี่แหละตอบแบบมั่นใจมากเลย
พี่ไอติมกลับบ้านวันไหนวะติมื้ออื่น
มื้ออื่น
เอาบ่ได้อยู่นี่สมบัติไอติม
บัวได้เพิ่นมีบ้านใหม่เนาะเพิ่นซื้อบ้านอยู่เนาะสดกกว่า
กกกกกก
ก็ขามเพื่อนแม่น
เอาติ
เออแล้วไปซื้อ
โอ้รถ
เลขศูนย์
เลขศูนย์มานำกันรถบ่เดียงหัว เบาบ้า
เลขศูนย์
เพิ่นเกิดเป็นยกรอบอ่ะ
ศูนย์
เดี๋ยวนะรถมา รถมา
โอ้โหลงทางนู้นเลยลูกกะเราอ่ะ
รถมา
จะลงค่ะ
ไปนอนก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยวแม่มารับนะ
ไปนอนก่อนนะคะ แม่ไปซ้อมแป๊บนึงแล้วแม่ก็จะแต่งหน้านะครับ โอเคครับ
แม่เอาเป๋าก่อน แม่เอาเป๋าก่อน
มาดมเนี่ย
โอ้ย ให้อุ้มเนี่ยค่ะ
โอ้ยขั้นเกี่ยว
อ่ะปะ
โอ้ยขั้นเกี่ยวขั้นเกี่ยว
ไปแม่ก่อน
บ๊ายบาย
ตอนเย็นเจอกันครับผม
ครับ
ไอ้ชุดรอก่อน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ